ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วครับที่แรกเข้าไปในห้องไม่ตื่นเต้นแต่ว่าไปแอบส่องแฟนๆมาเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นมันเราจอยใจอยจอยด้วยกันจจจอยด้วยกันงานแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ไม่ต้องไปเครียดเยอะแต่แต่ก่อนหน้านี้ยอมรับเลยตื่นเต้นมากครับมันมันเครียดอะเครียดกับงานอืมแต่ก็ตอนนี้ไม่ละตอนนี้ก็โลง่ลงๆสบายๆ <c oughs> ก่อ <c oughs> นน้านี้ก็หนักซ้อมมากอืมใช่ครับหนักหนักหนักจริง,รง,รงๆช่วงแรกๆเพราะว่าเราต้องมาปรับ <c oughs> ปรับพื้นฐานเอไม่ใช่ปรับพื้นฐานดิ ต้องมาลื้อฟื้นความทรงจําของเรารในช่วงวัยเด็กหลายๆอย่างเลย,ยเออใช่เด็กไกลมากอะ่ะไกลมากด้วยพี่แล้วก็แต่ละอย่างคือหดโหดทั้งนั้นออรครับแต่ก็ยังไงก็โอ้โหสบายพอมาช่วงวันหลังๆเราเข้าที่เข้าทางมาลงตัวทุกอย่างแล้วก็สบายละออจะเต็มแน่นอนจะเต็มแน่นอนครับมันแน่นอนเซอร์ไพรส์ผมด้วยพี่ ทิงแต่ละเพลงนี่โอ้โหโห,ห,หินหินทั้งนั้นแล้วก็แต่ละคอนเทนต์อะไรบนเวทีนี่คือสนุกหมดอะสนุกหมดเลยก็ <c oughs> หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับในเซอร์ไพรส์นี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนเซอร์ไพรส์อะไรกลับหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยต่างคนก็ต่างพูดอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดก็ <c oughs> ทาใจโล่งๆเจจอย,ยกันนะครับรอรับประสบการณ์ความสุขด้วยกันครับเพลงทีกมันยากมันยากมากขนาดไหนไม่เคยร้องโอ้่ โคตรยากเราไม่เคยคิดว่าจะได้ร้องได้ร้องเออไม่คิดเลยอ่ะว่าจะได้ร้องแนวนี้แบบนี้เพลงนี้ทำไมเาไ่ตอนเลือกเขาไม่คิดว่า <c oughs> ก็เลือกไปหลายเพลงผมไม่คิดว่าจะมาโดนเพลงนี้ไง่ <c oughs> ถามว่ามันโดนใจอ่ะมันโดนใจแต่ว่าความยากมันก็ก็โคตรโคตรเลยโคตรยากเลยครับแต่ทุกเพลงพอทําออกมาแล้วก็ทีมพี่ๆเขาก็ทําให้ทั้งนักดนตรีทั้งคนครูอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยทําเพลงออกมาทุกเพลงให้ดีหมดเลยครับ <c oughs> มีครับมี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 เลยแหละส่วนใหญ่ประมาณสัก70% 8 0คือก็แฟนคลับเขาก็รีเควสต์มาว่าอยากฟังแนวนี้อยากฟังแบบนี้อยากเห็นแบบนี้เราก็ลองไปเก็บมาว่าเออมันมันแบบไหนมันพอทําเป็นโชว์ได้บ้างมันสามารถแบบเอามาให้แฟนๆได้ดูแบบเต็มอิ่มได้บ้างครับก็คัดมาให้เรียบร้อยแล้วจะให้ตามคำขอมีแน่นอนครับเพราะมันเป็นแฟนมี เป็นแฟนมิสครั้งที่แล้วเป็นแฟนคอนเนาะเราก็จะเน้นในการแบบโชว์โชว์โชว์ชวชวอัดเพลงหลายๆเพลงไงครับคราวนี้เราอยากลงอย่างชื่องานเลยอะ่ะขอแจมสักทีผมก็จะลงไปแจมทุกคนแหละเออใน <c oughs> เมื่อทุกคนก็มาแจมกับผมแล้ว <c oughs> ไง <c oughs> ไม่พลาดแน่นอนครับอ่าเขาเรียกอะไรเรื่องที่ตั้งแต่เรื่อแรกที่เราคิดว่าจะมีแฟนของแฟนมิครับทุกอย่างเราแบบคิดเศษแต่ต้นยันวันสุดท้ายเราก็ยังออกไอเดียทุกอย่าง คิดก่อนวันเริ่มโปรเจกต์ด้วยพี่หลังจากจบแฟนคอนไปแล้วอะ่ะแฟนคอนของพี่ฟิล์มเนาะออตอนนั้นผมก็เออถ้าถ้าสมมุตินะเรามีแฟนมิตรเดี่ยวของของเราเองอะ่ะอยากทําอะไรบ้างก็เ,เลยคิดเล่นเ,เล่นเล่นเล่น,ลน,ลน,ลนมันกลายเป็นว่าอ่ะผู้ใหญ่ก็อนุมัติให้ทําจริงๆแล้วแล้วก็เปิดโอกาสให้เรา,ให,เราให้เราคิดในทุกๆอย่างเลยตั้งแต่เริ่มเลือกเพลงคอนเซ็ปต์ของงานว่าเอออยากให้มันเป็นทิศทางแบบไหนอะไรยังไงจนมาถึงวันซ้อม คุณครูก็เปิดโอกาสให้ผมแบบลองลอง,ลองใส่สิ่งที่ตัวเองอยากใส่เข้าไปบ้างนะครับก็สนุกเลยคือมันมีความเป็นตัวผมเยอะมากในใน,ในโชว์นี้ mm hmm. ก็อย่างชื่องานนะครับชื่องานก็โอโ้แจมเต็มไปหมดแจมเฟิร์สโซโล่แฟนมิทติ้งขอแจมสักทีอะไรโอ้โหแจมเต็มไปหมดเลยครับยังไงก็ทุกคนได้เห็นตัวตนผมตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่เด็กเลยจนถึงปัจจุบันเลยครับว่าเรื่องราวในชีวิตผมผมผ่านอะไรมาบ้างก็ผ่านบทเพลงท,ที่ที่ถ่ายทอดให้ไปผ่าน อ่านเนื้อหาของของโชว์แต่ละโชว์นะครับใช่ครับก็เลือกเลือกดูเยอะเหมือนกันเลือกเลดูให้เป็นแฟนก็ส่งมาส่งมาคือที่เลือกช้าไม่ใช่เพราะอะไรคือเราอยากให้ทุกคนได้ได้ร่วมกันตั้งชื่อแฟนดอมของเราก็มีใจแล้วแหละมีใจแล้วเดี๋ยวมาบอกเทบอกเลยครับ ครับบรรยากาศเป็นยังไงองค์จูตื่นเต้นมากนเลยไห่ไปแอบดูไปแอบดูนะครับไปแอบดูดูในทวิตเตอร์ดูในไอจีอย่างเงี้ยแฟนเขาก็แท็กมาให้ดูก็โหอลังการมากโคตรใหญ่เลยทั้งนอกนี่คืออยากออกไปดูกับกับตาตัวเองอ่ะแต่ว่าตอนออกไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้เดี๋ยววิ่งไล่จับกันอีกก็เลยก็เลยต้องต้องต้องอยู่ตรงนี้ก่อนเอาไว้เจอกันในงานแล้วยังไงผมออกไปดูแน่นอนไม่ใช่แค่แฟนไทยนะจริงๆนก็เยอะนะโอ้ยแต่แฟนเยอะมากคือ ไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายหลายประเทศเนาะในเอเชียในผมเรียกว่าน่าจะทัรอบรโลกอ่ะไม่รู้ไม่รู้มาจากประเทศไหนมากไงคือเยอะมากนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนผมมากมากจริงจครับก็ฝากด้วยนะครับกับงานแจมเฟิร t Solo f แฟมิ e t i ติ้งครั้งนี้นะครับขอให้ทุกคนใจจอยกันเนาะเรามาแจมกันนะครับทุกคนมาแจมผมผมไปแจมทุกคนแค่นี้เองเรามาจอยกันง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะปล่อยใจไปกับมันแล้วก็ สนุกไปกับโชว์ทุกโชว์มีความสุขกับโชว์ทุกโชว์หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขความสนุกกลับไปอย่างเต็มที่นะครับผมผมก็จะเต็มที่ให้เกินร้อยนะครับไว้เจอกันในงานนะครับตแต่แบบวันแรกจึงวังนนี้มีแฟนมความรู้สึกจะบอกอะไร้คที่รัคนจบะว่าโอ้ก็ทุกๆครั้งเนาะทุกๆงานตั้งแต่โปรเจกต์แรกๆวันเกิดมาแฟนคอนมาจนแฟนมิดเดี่ยวของตัวอเ,าางงนเนงอง ผมก็พูดคำเดิมว่าผมขอบคุณจริงๆผมขอบคุณในทุกการสนับสนุนผมทุกงานแฟนๆเขาไปกันทุกงานเลยลูกค้าก็จ้างเราเพราะว่าแฟนๆก็มีส่วนด้วยนะมันมีส่วนหมดทุกอย่างเลยครับพอมีแฟนนิดเดียวตัวเองก็ไม่คิดว่าโซอท์จะโซเอท์เร็วขนาดนั้นนะ่ะขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆความเหนื่อยมาด้วยกันผมเชื่อว่าทุกคนเหนื่อยตากแดดอะไรร้อนๆก็ไปด้วยกันวันนี้ก็อยากจะมอบกลับคืนให้ อยากจะมอบความสุขกับตื่นให้นะครับเจอจอให้ทุกคนนะครับไว้มาแจมกันครับ